ี่น้องทุกคนมันนี้เฮาสิพาะมาเบ่งการปลูกถั่วและปลูกแตงของเวาเนาะอันนี้นอ้องมนันต้นถัว่วนี่ถั่วเขียวพักยาวเนาะมันเป็นถั่วตั้งที่เฮาแบบกามาเล็กไว้เนาะที่ปลูกไว้ยอยู่บนนี้ปลูกาัชให้มันเกี่ยวกันตรงนี้เนาะอ่าส่วนตัวน,นี้น้องเบียร์หน่อยนี่ก็จะเป็นแตงกวาเนาะแตงกวาเคือเนี่ยแหละแตงกวาที่เฮาซื้อกินตามตลาดถั่วไปนี่ อันนี้เอากระรากาดาเบี้ยวไว้ประมาณหาเมือเ่อนะนี่มันก็ขึ้นประมาณนี้เนาะเอาลงดินนี่เอาเอาเสน้ําเลยเอามาเสหน้าไ้ขึ้นหนึ่งเขามาเอาลงดินขึ้นที่สอมมันก็ออกเนาะอันนี้หาเมื่อได้ซมีเนาะนี่นะทุกคนกำลังงามๆเลยนี่เอาโคตนานถกมือนี่เนาะแล้วก็ซมีอันนี้นี่ต้นมะเขือเนาะเบี้ยมะเขือเอากระปุกไว้คือกัน ปลูกแซมกันไว้หลายเนาะเพราะเขาปลูกในตัวเมืองเนาะปลูกอยู่ตึกตื้อยึกสันหานี่ข้างนอกแล้วแต่ว่าถ้าต้นเครือแตงเขายังเขากระชายมันขึ้นวงนี้เนาะให้มันล่ลามขึ้นเท่านี้แหละอ่าแล้วลก็มีอีกเนาะเบี้ยบกพริกเนาะหรือว่าเบี้ยบเผ็ดนี่ต้นพริกเนี่ยเขาก็ปลูกไว้คือกันกำลังงามๆเลยอันนี้มันผักทองนั่นรู้เปลืออึนี่ขึ้นคือกันเนาะขนขนเนะขาแซมไว้ กำลังขี่ง,งามเลยทุกคนเดี๋ยวถ่านมันใหญ่ขอเสียเอาไปใส่กระถางเนะะาะกระเทีมันเกลียวอยู่แถวนี้แหละปลูกไว้ทางนี้เนอะอันนี้เอิ้นว่าสวนครัวกลางเมืองเนาะสวนครัวแบบน้อยๆที่เอาเห็ดไว้เนาะเห็ดไว้เพื่อมันเป็นเอาสิพอรดิกินได้นะนะน้ำกันนี่เนาะเดี๋ยวสิฮดเลยโอ้ย บไดัวแดงนะเนาะบัวด้มีปักบัวบ newer, ัมีบ hey, ัวเราก็เอานี่ฮดเลยไอ้ฮดค่อยๆนี่แหละฮดแห้งบัวด้มันสิลมน้อยยังน้อยฮดใส่น้ำนิน่อยๆใส่น้ำไลยยันมันเปื่อยมันนันนี่ก็ได้เราก็ฮดมือละเทือเนาะเพราะว่ามันแดดมันที่ถือช่วงตอนแรงตอนเศร้านี่แดดใช่ปุบคือช่วงแรงนี่แดดถือมันก็สีกรมไปหาแดดแบบนี้มันจีเอียงแล้ว ามันถือแดดโดยตรงมันก็สิต้นมันสิ่ื่ออันนี้มันสิเอาใบเอี่ยวหาแดดเลยนี่เนาะเอาชีพตัดหมายว่าใส่น้ำบลายนะใส่น้ำลายเขาจามันตายยาเปื่อยเพราะว่ามันบ่แห้งดอกเนาะมันสีซุ่มตลอดเหมมันบม่ได้ถึกแดดทั้งวันนั่นดิบม่ได้ถึกแดดเมันมันนี่ก็วดไปเรื่อยๆเนาะให้มันซุ่มซื้นนี่ยนะวัดลายไปแล้ ทุกคนามีนี่ก็บมีอย่งายงไรเนาะก็สิมาอัพเดตให้ทุกคนเบ่งเรื่อยๆเนาะสวนควรัวน้อยเฮานี่นงามเลยก็ลังงามเลยอีกประมาณเช้ามือก็คือจะขึ้นเครื่องออกมากกันแหละออกดอกแล้วนี่อย่างงามเลยทุกคน